สวัสดีค่ะเบอร์ดี้ Chalidy 68 ค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมากับการ React นะคะเป็นการ cover นะคะของน้องๆ BNK48 Third Generation นั่นเองนะคะก็คือเป็นโปรเจกต์นะคะที่น้องๆ BNK รุ่น 3 นะคะเอาเพลงที่เป็นของ BNK อยู่แล้วเนี่ยแหละนะคะมาทำ cover ใหม่นะคะแล้วก็ที่เนี่ยได้มีการ react ไปแล้วนะคะในหลายๆเพลงก็สามารถกดลิงก์นะคะแล้วก็ไปดูได้นะคะว่าเพลงที่ผ่านมานั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะและวันนี้นะคะในคลิปนี้เนี่ยดี้ก็จะมา react อีก2เพลงที่ออกมาแล้วนะคะนั่นก็คือเพลง ดีอะนะคะ cover by น้องยาหยีนะคะ BNK รุ่น 3 นะคะกับอีกเพลงหนึ่งก็คือเพลงมปรนะคะอันนี้ cover โดยน้องเอิญนะคะ BNK รุ่น 3 เช่นกันนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าทั้ง2เพลงจะออกมาเป็นยังไงนะคะเพราะว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยหลายๆเพลงเราก็รู้สึกว่าอู้ทำได้แบบสุดยอดไปเลยนะคะเดี๋ยวรอดูกันว่าทั้ง2เพลงเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงก็คือทั้ง ดีอา และมปรเนี่ยเป็นเพลงที่เป็น Original Song ของ BNK ด้วยนะทุกคนก็คือ ดีอา เนี่ยมีน้องโมบายนะคะรุ่น1เนี่ยเป็น center เนาะก็คือเป็น Original Song เป็นของ BNK เลยนะคะกับเพลงมปรเนี่ยประกอบ จะเรียกว่าอะไรซีรีส์นะคะซีรีส์มปรนี่ของ One Year ใช่ไหมทุกคนนะ เป็น Original Song เหมือนกันนะคะเดี๋ยวรอดูเลยดีกว่านะว่าจาก Original Song เนี่ยมาเป็น Cover Version เนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า น้องยาหยีถ่าย MV ถ่ายเป็นแบบถ่ายคลิปในแบบ feel แบบห้องอัด น้องแต่งตัวเท่ดีนะชอบแบบเห็นตาม IG อะไรเงี้ยน้องเป็นแบบผู้หญิงเท่ๆอะชอบเลิศ โอ
ดีอะดีอะดีอาอาอีอาอาอีอาอา
้ โอ้มีความแบบทำให้มันเป็นร็อกร็อกหน่อย โอ้แบบร็อกเลยก็คือแบบมีความแบบ เข้ากับการแต่งตัวเพราะว่าน้องแต่งมาอย่างเท่
เฮ้ตายแล้วไม่เอาไม่ร้ายอยากเมาอยากเมยได้ไหมอยากคุยอยากเอาสักนิดได้ไหมคนนี้ยิ่งเมายิ่งดีแม่นแม่นแบบนี้ใจร้ายอยากมองอยากดูอยากทักแต่กลัวไม่รักต้องทำยังไง
น่าเอาไปเล่นดนตรีสดถ้าจะมัน
ฉันมีเสน่ห์เหลือเกินนะใจบางเมื่ออยู่ใกล้ๆเนี่ยแต่คนนั้นดูไม่พูดไม่จาแต่มองดูไปสักพักให้รู้สึกอายฉันขอจับแซบอย่างเดียว แค่นี้พออีกอย่างหนึ่งอย่าต้องไม่หลายใจ
ถ้าใส่ความเป็นอิเล็กทรอนิกส์อีกนิดนึงนะจะเลิศมากเลย
เป็นโสดมันก็ต้องนานแล้วแอบมองฉันก็เป็นสุขแล้วโอ้เบบี้ทำน่ารักฉันแทบจะละลายเป็นโสดมันก็ตั้งนานแล้ว
มาถูกทางมาดีมาดี อยากให้กลองมันแน่นกว่านี้ถ้ากลองกับเบสหนักกว่านี้นะจะเลิศมาก
ไม่มีอะไรแค่อยากแอล โอ้เบบี้เข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไง อะเดียเดียเดียอะเดียเดียเดียอะเดียเดียเดียอาอียาอียาอะเดียเดียเดียอาอียาอาอียาอา
เหมือนดนตรีมันเบาไปนิดนึงไหม
อาอียาอาอา เฮ้ยตายแล้วตายแล้วหวั่นไหวเจอใครผ่านมาผ่านไปก็ตกหลุมรักลงง่ายๆได้สเปคน่ะไม่ค่อยมีงานดีแบบนี้ว่าไปเจอคนนั้นดีแต่พอวันนี้ก็ชอบคนใหม่
มันโหดดีนะ ดูไวๆดีชอบชอบชอบ
ว่าน่าอายมีน้ำใจไม่ต้องหลอกฉันจะไม่ขอมากมายแค่อยู่ใกล้ๆแล้วได้อุ่นโวโอโวอุ่นโวโอโวอุ่นโวโอเซคนนั้นก็ดูดีคนนี้ก็ดูดีดูน่ารั
ถ้ามันมีเสียงคอรัสหน่อยจะดีเพราะว่าเหมือนแบบตอนนี้เสียงน้องยายีมันแบบ ยายีมันเพียวมาก แต่ก็ cover version นะเนาะ
ก โวโอ
เข้าใจได้ อยากรู้ว่าน้องทำดนตรีเองเลยไหมถ้าเกิดทำเองก็คือแบบเป็นการฝึกฝนที่ดีนะจ๊ะ
โว โอโอ ขอแค่ได้เมามอยกันก็แค่มโนให้ใจมันพองโตก็เท่านั้น
เนี่ยที่ชอบเสียงแบบเนี้ย เสียงมันแบบมีความแบบหุ่นยนต์หน่อยๆอ่ะ
ขอเพียงได้อยู่กับเธอในฝั
น้องใช้มุมห้องอัดได้คุ้มดีนะ
น ได้ไหม
คือห้องมันเล็กมากอะแต่น้องแบบถ่ายหลายมุมแล้วแบบทำออกมาเป็นแบบคลิปได้เลย
Wait stop แค่ได้เห็นหน้าก็อยากจะเพย์มองบันนี่บอยอยากจะเข้าไปฮุกอีกสักชุดไม่อยากจะรอแค่อยากจะบอกว่าฉันก็ไม่ยอมไม่ทำให้แย่งเธอไปแน่นอนฉันขอแค่ได้มโนกับเธอโดนโดนทุกคนก็บอกว่าฉันร้ายอยู่ใครแต่รู้บ้างไหมแค่อยากจะบอกว่าฉันก็ไม่ยอมไม่ทำให้แย่งเธอไปแน่นอนเป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้วแอบมองก็เป็นสุขแล้วโอ้เบบี้อย่าทำน่ารักฉันแทบใจละลายเป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้วไม่มีอะไรแค่อยากแอลโอ้เบบี้อย่าเข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไง
เออมันดีนะ เอาไปรีมิกซ์อีกนิดนึงมันนะ
อะเดียเดียเดียอะเดียเดียเดียอะเดียเดียเดียอาอียาอียาอะเดียเดียเดียอาอียาอาอียาอา
อุ้ยถ้าตรงนี้ high note น่าจะมัน มีความแบบเจ
อาอียา
ร็อกนิดๆเนาะ
อา อะเดีย
เออ
อะเดียอะเดียเดียเดียอะเดียอะเดีย
อุ้ยถ้า mix ดีๆลดเลยอ่ะ
อะเดียเดียเดีย อะเดีย
รู้สึกแบบมาถูกทางแล้วมาถูกทางแล้ว
อะเดีย อาอียาอาอียาอา
เออเตี๋ยปังปังปังเนี่ยเธอโอ้ ฉันว่าเขาท่าเสียดายแบบเขาเรียกว่าอะไรเสียงมันแบบ เดี๋ยวนะ
Wait stop แค่ได้เห็นหน้าก็อยากจะเพย์มองบันนี่บอยอยากจะเข้าไปฮุกอีกสักชุดไม่อยากจะรอแค่อยากจะบอกว่าฉันก็ไม่ยอมไม่ทำให้แย่งเธอไปแน่นอนฉันขอแค่ได้มโนกับเธอโดนโดนทุกคนก็บอกว่าฉันร้ายอยู่ใครแต่รู้บ้างไหม
โฆษณานี้ก็คือเกะกะมาก ก็คืออ่านไม่ออกว่าใครเป็นคนทำ โอเคทุกคนของฝั่งน้องยายีนเนี่ยก็คือ แนวมาดีมากคือที่ชอบการที่น้องเลือกใช้ cover ไปเป็นแนวทางในแบบออกแนวร็อกร็อกหน่อยนะคะการใช้เสียงเนี่ยถือว่าทำให้ได้เข้ากับดนตรีดีแต่ว่ารู้สึกว่า mix เสียงมันแบบมันยังไม่ค่อยกลืนกันอะคือแบบมันแยกออกว่าอันนี้ track เสียงอันนี้ track ดนตรีนึกออกไหมมันเหมือนมันไม่ได้มาด้วยกันอะเออแต่ถ้าฟังแยกอะคือดีคือน้องใช้เสียงได้เข้ากับแนวเพลงที่น้องเลือกกับดนตรีก็คือมันมีความแบบกลองแบบแต่ถ้าดนตรีมันแน่นอีกนิดนึงนะมันจะมันมากทุกคนแบบมันเหมือนขาดขาดนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆนะถ้าใครเอาไปรีมิกซ์เพิ่มหรือเอาไปแสดงสดอะดีว่าเลิศ ดูแบบมีคล้ายๆมันคล้ายๆกันเลยนะ Only Today ที่เป็น band อะโอ้ถ้าเอาไปร้องสไตล์นั้นอะดีว่าเลิศ นะเพราะว่าแบบโอ้ไม่คิดว่าดีอะเอามาทำแบบเวอร์ชันร็อกแล้วมันจะแบบเออมันมีความแบบปัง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  นะมาได้ทางดีมาได้ทางดีคืออะไรวะมาได้ถูกทางนะคะก็ชอบที่น้องอ่ะใช้เขาอะไรนะพื้นที่ในห้องอัดอ่ะคือน้องไม่ได้ถ่ายที่อื่นนะคือใช้แค่พื้นที่ในห้องอัดแต่ว่าถ่ายคนละมุมมีมุมกล้องหลากหลายด้วยมีแบบว่าเป็น fisheye อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบตัดไปตัดมาก็ ใช้พื้นที่ได้คุ้มดีเป็น cover ที่แบบ ไม่น่าจะต้องแบบได้ลงทุนเยอะแต่พอผลงานออกมาเนี่ยแบบโอเคเลยนะจ๊ะ เยี่ยมนะคะอ่ะเดี๋ยวต่อไปมาดูเพลงที่2นะจ๊ะมปรนะจ๊ะ by น้องเอิญจ้า โอ้ เปิดมาอยู่ในรถเลยเถอะ รถนะ โอ้ดราม่ามาก ภาพสวยมาก มาเป็นแบบดราม่าดราใจ อ่ะอกหักแล้วหนึ่ง แต่ไม่เห็นนะจ๊ะว่าถ่ายคู่กับใครนะจ๊ะ
ก็คงต้องพอและไม่ขอให้ใครต้องเจ็บกว่านี้ มันคงจะดีถ้าหากเป็นฉัน
กล้องดีจังเลยอะ
ก็พร้อมจะไป อาจจะมีน้ำตาที่กลั้นเอาไว้แทบไม่ไหวแม้ว่ามันต้องฝืนก็ไม่เป็นไรอยากจะรู้
โอ้มีมือด้วย
ทำไมฉันไม่คิดเลยขอโทษที่ฉันไม่รู้และมันจะเป็นครั้งสุดท้ายจากนี้
ถ่ายดีมาก
จะไม่ทำให้วุ่นวายให้ฉันเป็นคนทำใจง่ายกว่า ไม่เป็นไรคงจะมีน้ำตาใครสักคนที่ควรจะไปดีที่สุดก็ควรเป็นฉันไม่เป็นไรขอยืนมองดูเธอที่ไกลๆไม่ว่าวันนี้จะเมื่อไหรเธอยังเป็นคนสำคัญ
จริงๆขับรถไปจับมือไปไม่ดีนะทุกคน มีคนทักมาแล้วก็อ๋อแบบแฟนแบบรีบตอบคนอื่นแล้วเอามือออกงี้
ไม่เป็นไรแม้ว่าความเป็นจริงในหัวใจฉันจะทรมานแต่ยินดีจะยอมรับมันไม่เป็นไรฉันคิดถึงความสุขของเธอก่อนจะไม่ครอบครองไม่เรียกร้องใดๆนอกจากขอให้เธอโชค
เล่นดีอ่ะ เล่นแบบเล่นดราม่าดีอ่ะ เรื่องเสียงคือน้องเอิญคือร้องเพราะมากอยู่แล้วอะเธอ แล้วแบบเข้ากับแบบมูดอารมณ์ของเพลงดีมากเลย วาง story ได้แบบสวยงามอู้ฉันชอบบรรยากาศเนี้ยคือเดียเป็นคนชอบแบบนั่งรถกลางคืนมากคือแบบชอบความมืดแล้วมีแสงไฟเป็นดวงๆเลิศ
ถ้ามีสักทางที่ไม่ทำให้ใครสักคนต้องเสียใจ ฉันไม่เห็นมันเลย ใครที่รู้ช่วยบอกกับฉันได้ไหมอาจจะมีน้ำตา
น่ารักไปส่งเขาแล้วก็โอ้อ้าวน้อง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 
เมื่อถึงเวลาที่ต้องไปแม้ว่ามันต้องฝืนก็ไม่เป็นไร
แล้วหัวแล้วหนึ่ง
อยากจะรู้
ใครเล่นคู่อะ
ทำไมฉันไม่คิดเลยขอโทษที่ฉันไม่รู้ และมันจะเป็นครั้งสุดท้าย จากนี้จะไม่ทำให้วุ่นวายให้ฉันเป็นคนทำใจง่ายกว่า
ใครอะ ป๊อปเปอร์ไหม ป๊อปเปอ ร์ป๊อปเปอร์เป็นนางเอกค่ะ ใครทักมาพี่เชอร์เหรอ เหนือเมนก็คือเมนก็คือพี่เชิญนั่นเองนะจ๊ะ ไอ้น่ารักโอ้โหใส่ชุดเซมแล้วหนึ่ง
ไม่เป็นไรคงจะมีน้ำตาใครสักคนที่ควรจะไปดีที่สุดก็ควรเป็นฉันไม่เป็นไรขอยืนมองดูเธอที่ไกลๆไม่ว่าวันนี้จะเมื่อไหรเธอยังเป็นคนสำคั
โอ้ยน้ำตามา เลิศมากลูก ไม่ต้องเอาหัวโขกพวงมาลัยด้วยลูก โอ้ยบีบลูกไปอีก
ญไม่เป็นไรแม้ว่าความเป็นจริงในหัวใจฉันจะทรมานแต่ยินดีจะยอมรับมันไม่เป็นไร
เล่นดีอ่ะ เอาไปเล่นซีรีส์ได้ไหม เลิศนะ
ฉันคิดถึงความสุขของเธอก่อนจะไม่ครอบครองไม่เรี ร้องได้นอกจากขอให้เธอโชคดี
ดนตรีก็เหมือนแบบปรับให้มันแบบมีความแบบเป็นจังหวะแบบ 68 นิดๆไหม
นอกจากขอให้เธอโช
แบบมันมีความแบบ R&B เพิ่มมานิดๆอะไรอย่างเงี้ยคือดี้ไม่ได้มีความรู้ด้านดนตรีมากหรอกแต่รู้สึกว่าแบบจังหวะมันมีความหน่วงหน่อยๆอะไรเงี้ย
ค
ภาพสวยมากเลยอ่ะฉันชอบ mood แบบเนี้ย mood ขับรถกลางคืนอ่ะเป็นแบบที่ชอบ ใครส่งมา อะไรอะอ่านไม่ออกอะ
นอกจากขอให้เธอโช
มึงไม่เป็นไรจริงๆหรอวะ
ค ด
ปีนจ้า <laughs> แต่มปรแปลว่าไม่เป็นไรไงไม่เป็นไรที่เป็นไรอ่ะ
ี
เป็นเศร้าอ่ะเป็นเศร้าเป็นเหงาเป็นหงอยอันนี้ก็คือใช้สถานที่น้อยเหมือนกันคือถ่ายแต่ในรถนะจ๊ะแต่ว่ามีการออกนอกสถานที่นิดๆอะไรอย่างงี้ อ่ะอ๋อ special guest ไงปอเปอร์นะจ๊ะ
ไม่เป็นไร
มีความแบบเก็บ footage ในชีวิตจริงไปด้วย
ไม่เป็นไรคนจะมีน้ำตาใครสักคนที่ควรจะไปดีที่สุดก็ควรเป็นฉันไม่เป็นไร
ฉันร้องไห้ดีมาก อุ้ยของน้องเอิญอ่ะก็คือแบบ คือน้องอ่ะร้องเพลงเพราะมากอยู่แล้วเท่าที่เคยติดตามมาก็คือน้องแบบเป็นคนร้องเพลงเก่งมากอยู่แล้วนะแล้วก็เพลงเนี้ยคือฉันงงว่าคือน้องเขา mix เองเหรอคือ ไม่ใช่แพลตฟอร์มเป็นคนทำทั้งหมดเหรอทำไมแบบบางคน ก็ดนตรี คืออย่างของ ยาหยีอ่ะ ดนตรีกับเพลงมันแบบมันไม่ได้ผสานกันอ่ะก็เลยไม่แน่ใจว่าการ mix เพลงอ่ะมันเกิดจากใครนึกออกไหมเธอเข้าใจฉันใช่ไหมว่าแบบอ้าว ทางบริษัทไม่ได้เป็นคน support ตรงนี้ให้หรอนึกออกใช่ไหมเธอฉันก็เลยแบบเอ๊ะงง ว่า ทำไม คือถ้าเป็นน้องทำเองอะเข้าใจได้ว่าก็แล้วแต่ว่าน้องคนไหนสามารถทำได้ขนาดไหนใช่ไหมโอ้แต่อันนี้คือแบบแพลตฟอร์มเป็นเขาเรียกนะเป็นโปรดิวเซอร์ ก็เลยแบบเอ๊ะยังไงทำไมมันเป็นอย่างนี้นึกออกใช่ไหมแต่ก็ไม่โทษน้องนะเพราะรู้สึกว่ามันเป็นงานที่จะได้แบบ แสดงฝีมือจะได้เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่แบบให้ทุกคนได้เห็นซึ่งเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าของยายีนมันแย่จนแบบแย่นึกออกใช่ไหมเพราะเราก็รู้สึกว่าของยายีนคือดีแต่มันยังขาดนิดขาดหน่อยอะไรเงี้ย แต่ของน้องยายีนี่ว่ะยายีนะคะของน้องยายีอะคือมันขาดนิดขาดหน่อยนะคะของน้องเอิญอะคือแบบทั้งเสียงอะเสียงคือดีอยู่แล้วนะคะแต่การ mix รวมกับดนตรีคือมันก็ดีด้วยไงโอ้แล้วภาพก็คือดีฉันก็เลยงงว่าทำไมมันแบบ มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่ขอชมของน้องเอิญก่อนก็คือแบบ story ดีนะคะ story แบบ เจ็บปวดดี แบบน้องแสดงเก่งมากเลยแสดงสีหน้าท่าทางของความดราม่าได้เลิศมากนะคะ ภาพเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยโอ้แบบสวยมีความแบบ dramatic นะคะดีอะเป็นคนที่ชอบแบบ feel บรรยากาศ MV หรือแบบในชีวิตจริงอะชอบนั่งรถเที่ยวกลางคืนอยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบเออเป็นภาพที่แบบ touch ใจชอบนะคะมันแบบ mood กลางคืนมันเหงาอะเธอแต่ฉันไม่ได้เหงานะฉันแค่ชอบเฉยๆเออ mood กลางคืนมันได้กับเนื้อเพลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมีแบบเออ special guest เป็นป๊อปเปอร์แล้วแบบ story ที่แบบมีคนอื่นทักมาแล้วก็เอามือออกแล้วก็มากดตอบอย่างเงี้ยแต่จริงๆถ้าเป็นความชีวิตจริงมันก็คงแบบถ้ามันไม่ได้มีมูลเธอนึกออกใช่ไหมถ้าสมมติว่าแบบคนที่ทักมาเป็นแบบก็แค่เพื่อนธุระหรือว่าสตอลง story ก็คงไม่มีอะไรอันนึกออกปะเออแต่มันมีเรื่องราวเออมันเป็นแบบ นะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ดูแบบเป็นดราม่าไปอะไรอย่างงี้นะคะองค์รวมคือแบบโอ้จีโชนะคะ ก็เป็นกำลังใจนะคะเป็นกำลังใจให้น้องๆรุ่น 3 นะคะ ไม่แน่ใจว่าโปรเจกต์นี้ยังมีต่ออีกหรือเปล่านะคะ ถ้ามีต่อก็เดี๋ยวรอได้เลยจ้า เดี๋ยวทำ react แน่นอนนะคะ คิดว่าน้องๆรุ่น 3 ยังมีแบบได้ปล่อยของอีกเยอะแน่นอน เพราะว่าแบบรถทั้งนั้นตัวแต่งตัวตึงตัวมงกันทั้งนั้นนะจ๊ะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย